สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันใหม่อีกวันหนึ่งแล้วนะ เรามาทัวร์4เกาะนะคะ วันนี้4เกาะเลย แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้น cable car ไปอะไรอย่างงี้ด้วย อันนี้ก็ท่าเรือนะคะ นี่เรามากับบริษัททัวร์นี้นะ เป็นจอยทัวร์ อันนี้หัวหน้าทัวร์เขาพูดภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตภาพนะคะ รอขึ้นเรือก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นนะคะ cable car น่าจะถึงอะไรบางเกาะสักอย่างอ่ะ อันนี้เรามาถึงไอ้นี่แล้วนะคะ เขาเรียก Boom Island อ่ะ มาดำน้ำไอ้มา snorkeling นะ แล้วก็ทะเลฝั่งนู้นเห็นไหมทะเลฝั่งนู้นจะเป็นมาเลเซียกับสิงคโปร์ไกด์ก็บอกว่า ห้ามไปทางนู้นนะคนละประเทศมาแต่ทางนี้ค่ะเนี่ย coral แบบเยอะมากเลยสวยเห็นชัดมากเลย ต้องระวังขานะเนี่ย ตรงนู้นมีหาดทรายด้วย เราต้องว่ายน้ำไปนะ ไม่แน่ใจว่าเอา GoPro ไปได้เปล่า ลืมเอาไอ้นี่มาเสียดาย เนี่ยสวยมากเลยเนาะดูดิ ตอนนี้เราลงจากเนี่ยสปีดโบ๊ทมาแล้ว คือเราอ่ะต้องระวังนะ เราใส่รองเท้านะ เดินไปเลยเพราะว่า ปะการังเลยเนี่ย coral เยอะมากเห็นป่ะเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยน้ำทะเลใสมากเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยสีดำๆดำๆนั่นน่ะคือเป็นแนวปะการังหมดเลยนะ เนี่ยดำๆน่ะแนวปะการังคือโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คือเราอ่ะไม่ต้อง snorkeling เลยเอาจริงคือเราแค่เดินเนี่ย เราก็มองเห็นแล้วอ่ะ ขาเราอ่ะโดนไปหลายมากเลยลมมันแรงไง เนี่ยขาเป็นแผลหมดเลย เนี่ย มาต้องระวังอ่ะได้แผลเยอะมากเลย แต่ก็คุ้มแหละช่างมันเถอะสวยอ่ะสวยจริงๆสวยมากๆไม่เสียใจเลยจ่ายเงินแบบมาเพื่อทริปนี้นะคุ้มอยู่ นี้มาทานอาหารกลางวันนะคะ นี่เห็นไหมมันมี coral ทุกที่เลยนะสวยอ่ะเนี่ยถ้าอยากถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ยไปลอยแล้วก็มีโดรนข้างบนที่เราซื้อแพ็กเกจจากบริษัทนี้มานะจอนทัวร์ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอาหารอะไรให้ทานดูดิบรรยากาศดีนะสวยดี โอเคนี่นะคะ อาหารกลางวันไข่อะไรไม่รู้เวียดนาม อันนี้ก็อันนี้ แล้วก็มีข้าวนะ watermelon นี่ก็เป็นซุปอ่ะ เนี่ยเขากำลังแกะอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเนี่ยเขาแกะ นี่เห็นไหม ปลานี่ด้วย อาหารพวกนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะคะ ก็มีกุ้งแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็นี่มีหอย ผมไม่รู้ว่าหอยอะไรนะ อยู่สวนน้ำนะคะ Aquatopia Water Park นี่มันก็จะมีหลายโซนมากเลยนะ Anaconda Taipan เนี่ย ดูดิ เยอะ Monkey Beach Snake Fight Golden Wave เนี่ย เยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินแล้วแต่พอดีเราต้องเอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์นะเพื่อนๆ ออกมาจาก cable car แล้วนะคะ สภาพแวดล้อมก็เป็นแบบนี้เลย ยังไงขอจบคลิป one day trip แบบว่าที่ไป 4 เกาะนะคะ แล้วก็มาขึ้น cable car ไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ยังไงฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ bye bye